น้องอายุได้จักปีเลยสิบแปดแล้วเนาะบริเฮียนปะพี่จะได้มีเงินบ่มีเงินเฮียนอ๋อน้องเคยเฮียนหอนหองยังมสองมสองก็เลยออกมาเฮ็ดเวียกสรพ่อแม่ปะที่เปิดผนิ่งามพี่เนาะสมมติว่ามีผู้เบาทางฝั่งไทยิบซีจะฟังไทยเพู่อยังมาลินอยู่ทางบ้านนี่ได้บ่ได้เนาะอ่อมาลินน้ำน้อง สมุทรปราการจะแบบจีบน้องลุ่มน้องนี่จะอยากมาลินอยากมาเยี่ยมย่ามอยู่ท่า mm hmm. เมืองดากจึงบ้านนะ้องเปิดนี่ครับเป็นยังได้เนาะยินดีเนาะ mm hmm. กับสบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีเอฟซีทุกท่านน้าพี่น้องมินี่มาอยู่กับซ่องโตเล่สมุทรปปากาวคือเก่าพี่น้องมินี่เกาอยู่ที่เมืองดากจึงนะ้อยังมาทัานในเมื่อทางท่าแตงนะพี่น้อง มื่อนี้บาเลิกาที่พาอิปซีทุกคนไปฮุจักกับผู้สาวคนหนึ่งนะพี่น้องอยู่ทางหมู่บ้านชนบทรีสาวโสดนะสาวโสดประจ้ามู่บ้านอยู่นเอาอย่างใดติดต่อน้องไว้แล้วเด้อสิไป keep. เฮ็ดคลิปเปิดใจสาวลาวนะพี่น้องเพราะว่าน,น้องเหมืนก็ยังโสดเลยเนาะเดี๋ยวเราพร้อมคุยกับอิปซีทางฝั่งไทยที่ม่แทนหรือบอกการทพาทุกคนไปไปเบิงนะ่งเนาะไปฟังจากปากน้องนะแต่ว่าอิปซีทุกคนถึอใจเบลลิกาเสร็จเป็นคลิปเป็นอีพีแจกเฟซหนนะ้เนาะ ทางหมู่บ้านชนบทคือเก่าอะไรเพรอนเพื่อน,น,อน,อนก็จะเป็นเพื่อนมุงนะ่งหนาเนาะไปบันนี่พี่น้องก็อย่าลืมฝากติดตามเราเลยคือเก่าเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางไปชนบทในแต่ละขังนะพี่น้องกับบริหารคำโฆษณาเนาะไปบันนี่กับสบายดีสบายดีสบายดีท่านผู้ชมวันนีเ้เราเลยกันได้มาหาหน,น่องเนาะอยู่ทางบ้านบ้านยังดีเนาะบ้านดักเสียงออ๋ น้องซื้อยังดิขออนุญอหยาดทำเนี่ยน้องเปิ้ลน้องมีผู้บ่าวแล้วบอยังโสดเนาะน้องเปิ้ลพี่น้องอยู่ทางบ้านดักเสียงเมืองเมืองดักจิ้งไหนเนาะเมื่อนี้น้องวันไปสวนบ่ไปจะได้พักผ่อนพักผ่อนเมื่อยเนาะน้องเปิ้ลอยี๋ว่าค่อยๆนะพี่น้องแบบ เบาคอยน้องเพิ่นยังอายเนาะอายบ่อายเนาะบ่อไอ่เปหนไงบอแบบเป็นคนเบาคอยบอตัวเบาคอยเนาะพี่น้องถ้ามเราเลยมีไหมเสียงน้องคือสีแจ่งกว่านี้เนาะน้องอายุได้จักปีเลยสิบแปดแล้วเนาะบริเฮียนบ่พิจารไดมบ่มีเงินบ่มีเงินเฮียนอ๋อน้องเคยเฮียนหอนหองยัง มอสองมอ,องมอสองก็เลยออกมาเห็ดเวียกใอ่พ่อแม่บอ่<ม>อือแต่ละมือคืออยู่ทางบ้านน้องนี่น้องไปเวียกนี่ไปเห็ดเวียกย่างสวนหลายไปเห็ดอีสั้นเสียเงาเสียเงาแาหแง่สวนบ่คือว่าแงามันแงากาแฟอีสั้นน้องปลูกแง่กาแฟโอ้ปลูกแต่กาแฟเนานะอือเป็นสาสวโสดพี่น้นองน้องบ่มีเอื่อยมียังบ่หรือว่ามี มีอ๋อเอืีอยกระโสดบ่ลเรือเอาพัวแล้วได้กพัวแลยเอาพัวแล้วยังแต่น้องเนาะเราเป็นสาวโสดเป็นโจนแทะอะไรบริเตอเนาะโจนแทะเนาะอยู่ทางหมู่บ้านนี่เขาเจ้าบริสุทธ์กาะเนอะแบบว่าน้องบริสุทธ์เกาะบกเคยเนาะอ๋อแบบว่าบกเคยสูบเนาะคืออยู่ทางสวนเผากระตูบริไปเก็บ แต่ละบอนส่วนร้ายผู้สาวเขาจะจะสูบกอกพี่นอ้องอันนี้ถ้าส่วนภาพตะเลียงน้องเปิ้ลจะบม่ได้สูบกอกนะประมาณนี้นนป้ปอานะอันนี้เป็นเป็นเฮือนมุงหยาเนาะอันนี้เป็นเฮือนน้องบ่ะอ๋อเป็นเฮือนเฮือนแบบยังมุงหยาเนาะเวลาฝนตกในเฮือนแบบนี้มันกระหัวบ่ะเนาะแบบว่าเฮามุงหยาบ่เปียกบ่อนะ <laughs> นางเปิลผู้หญิงงามพี่เนาะสมมติว่ามีผู้บ่าวทางฝั่งไทยยิบซี่ทั้งฟังไทยผนอยญิงมาลินนี่อยู่ทางบ้านนี่ได้ปะได้ได้เนาะออมาลินน้ำน้องสมมติว่าเขาจะแบบจีบน้องลุ่มน้องนี่เขาจะอยากมาลินอยากมาเยี่มยมย่ามอยู่ทางเมืองดักจึงบ้านน้องเปิลน,นี่ก็เป็นยังได้เนาะยินดีเนาะสเปคของน้องมักผู้ชายแบบใดได้แบบได้ดไไดกระไ,ไ,ไ,ได้ปะ ม <c oughs> าเปิดเพื่ง,งามๆเพิ่นขาวนะบริษัทขี้มยั่งบ่งานแบบธรรมศาสตร์เลยเนาะแมนบ่บริษั <c oughs> บบทาาษาสัญญากรบบรณาตาบอเลยเนะ <c oughs> าะแต่มีเงินนี่อยากสัญญรรันี่อยากคิดอยากคิดดังบ่อย <c oughs> ากคิดแต่ผู้บ่าวเพื่อนสนับสนุนนะ แต่ FC ใจดีกันสัซึน้องเปิลพี่น้องน้องเปิลมาอยากเป็นสัญญกรรมดัง <c oughs> ดังไม่ให้งามก็เก่าพี่น้องอันนี้น้องเปิลแล้วจ้ะงามพิธาหักพี่น้องยุทธาหมูบ่บ้านชนบทนี่ก็จะเป็นเฟืน่นโอ้เฟื่อหลายๆเงียบดีบ้านหนองเงียบหลายบ้านนอกเนะาะบ้านนอกอย่างเว่าบางทีเอฟซีขจัดกัจะบ่มากบ้านนอกบางทีก็มากเนาะ อันนี้เป็นเว่าแ้าน้องปประกวดหน้าง,งามบางที่ได้ติดได้งามเดีว,าว่าอลีขาวแบบหนาแบบอยากขายคือกับสาวอยู่ทางเผาโมงขายคือกับอยู่ทางเผาโมงน้องเป็นคนแบบอยากไอนะ้อาำเนาะเงียบๆพี่เนาะเป็นคนเงียโบโดอลีเบา่ออีหรือว่าตัวเอฟซีซอโสดโดอลีเนาะ อาชีพอยู่ทั้งบ้านนี่ยกระเท็ดอีซังหน่องสวนไร่เขาปลูกอีจ๊ะปลูกกาแฟกาแฟเป็นอาชีพหลักบอกให้อีซังขัดจากกร <c oughs> นะไไเทียมปย่เห็ดเห็ดเนาะมื้อนี้นนพ่อแม่น้องไปใส่คือบ่เห็นไปสวนไปสวนอ๋อ้หัน้องเปิ้ดอยู่เฮือนแบบว่าเห็ดเวียกหนึ่งข้าหนึ่งน้าซอยพ่อแม่เนาะเก <c oughs> ต้าพ่อแม่เนาะประมาณนี้พี่น้องมา ดักจิ้งครั้งนี้มาพาทุกคนมาทำความหูจักกับน้องคนนึงซื้อนนองเปิ้ลอยู่ทางเมืองดักจิง้งเนาะสาวโสดโสดแท้เนาะถ้าเบาเล่เฮ็ดคลิปแบบว่าแจกเฟซให้ FC นี่นนองเปิ้ลกสิซินดีป่ยินดีอ๋อไล่น้องกะลินบริบาลินแต่เฟซบุค๊คลายกละลนะินนี่ป่ะลินอ๋อเอาเนาะพี่น้องกับประมาณนี้เนาะแต่ FC อยาก ได้เฟซน,น้องเปิ้ลเดี๋ยบบรีชีตคลิปเป็นอีพีต่อไปกันอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ไว้เด้อคลิปนี้ก็เป็ว่ามาทำความฮู่จักกับน้องซืซ่อๆนะพี่น้องอยู่ทางบ้านดักเสียงเนาะบ้านดักเสียงเมืองดักจริงเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรพี่น้องบรีชีตจะได้จุ๊บคลิปไว้ไว้พบกันคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็กลคัม b a r สบายดีสบายดีเพี่ซีพ่ะนะบายบายสบายดีพ่นะพนะกลับมาไม่ดีนะพี่น้องก็ไปพบก,กันโอกาสหน้าเนาะถ้าอยากได้คลิปน้องเปิ้ลกัน สมัครเดี๋ว่าติดต่อมหาบอลีได้อยู่กล่องคอมเมนต์เนาะเดียวบอลีสิดคลิปจากเฟสเนาะสาวโสดแท้พี่นเนาะไงสิบแปดปีย่ามลายบอได้ซูบกอกพี่เนาะโมคือกับสาวบานกันดอนสูบแต่กอกเนาะอันนี้บอได้ซูบกอกสูบแต่จะซูบบอจะสูบบอได้ซูบตีบ,อบ,อบอออ่บ่ะอืมอไรพวกการุกการนาดิบาอะไร